รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสะพายกล้องท่องทั่วไทยทริปนี้เราพาคุณผู้ชมมาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ มาล่องแพที่บ้านโนนหินกองอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ที่นี่มีกิจกรรมการล่องแพที่ถือว่าเป็นการท่องเที่ยวแบบเชิงธรรมชาตินะคะ เพราะว่าคนที่มาล่องแพที่นี่จะได้สัมผัสกับบรรยากาศสองฟากฝั่งและที่สำคัญสายน้ำที่นี่มีความใสสะอาด มีความเป็นธรรมชาติและที่สำคัญอากาศนั้นบริสุทธิ์มากๆเลยค่ะคุณผู้ชมสำหรับทริปนี้จะสนุกสนานแค่ไหนนั้น คุณผู้ชมติดตามชมได้ในรายการสะพายกล้องท่องทั่วไทยวันนี้ค่ะ
สะพายกล้องท่องทั่วไทยทริปนี้ พาคุณผู้ชมมาล่องแพชื่นชมธรรมชาติ ที่บ้านโนนหินกองอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีนะคะคุณผู้ชม ชุมชนแห่งนี้ตั้งอยู่ใกล้กับแม่น้ำลำโดมน้อย ซึ่งเป็นสายน้ำที่ไหลทอดตัวยาว อยู่บริเวณท้ายเขื่อนสิรินธรเป็นลำน้ำที่มีน้ำไหลผ่านตลอดทั้งปี ซึ่งคนในชุมชนร่วมกันจัดทำแพเพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและเพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้คนในชุมชนอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ คุณผู้ชม
ค่ะสำหรับทริปล่องแพที่อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีในวันนี้นะคะ เรามีไกด์ซึ่งเป็นผู้นำชุมชนและท่านเป็นผู้ใหญ่บ้านโนนหินกองหมู่ที่ สิบเอ็ด นั่นก็คือผู้ใหญ่บ้านครีมอรสารนั่นเองสวัสดีค่ะผู้ใหญ่คะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะต้องถามผู้ใหญ่เลยค่ะว่าตอนนี้เรากำลังล่องแพไปที่ไหนกันและที่นี่คือที่ไหนคะ
ครับ ที่นี่คือลำ ลำน้ำโดมน้อยครับ ท้ายเขื่อนสิรินธร
ค่ะ
ตรงนี้เรากำลังล่องมาข้างข้างล่างครับ
ค่ะ
ส่วน ส่วนใหญ่ก็จะล่องขึ้นข้างบนครับ ทวนน้ำขึ้นไปข้างบนครับ ท้ายเขื่อนครับ
ค่ะแล้วระยะทางในการล่องแพที่นี่มีระยะทางประมาณกี่กิโลคะใช้เวลาใช้เวลาในการล่องกี่ชั่วโมงคะ
ประมาณ ประมาณ สี่ กิโลครับ ก็ ถ้า ถ้าจะไปกลับเลยก็ประมาณ สอง ชั่วโมงครับ เพราะว่าเรา เราต้องล่องเรื่อยๆครับ ไม่ต้อง ไม่ได้รีบครับ คือคณะเที่ยวมา ท่องเที่ยวมาก็ แล้วแต่คณะครับ เรามีกำหนด
ค่ะ
จาก สิบ โมง ไปถึงบ่าย บ่ายสามโมงครับ กลับถึงท่าแพครับ
ค่ะ แล้วเรื่องของอ่าอัตราค่าบริการแบบนี้เราคิดยังไงบ้างคะผู้ใหญ่
คิดเที่ยวหนึ่ง สองพัน ครับ สองพัน บาท ต่อเที่ยว
ก็คือจะล่องได้นานแค่ไหนก็ได้ใช่ไหมคะ
ก็ ก็มีกำหนดถึงบ่ายสามนะครับ กลับถึงท่าแพครับ กลับที่เดิม
ค่ะ ค่ะ แล้วเรื่องของการบริการเสริมอย่างเช่นอ่าเราให้อะไรกับนักท่องเที่ยวบ้างคะบนแพ
บนแพเรามีเตาปิ้งย่าง แล้วก็ถ้วยจาน พวกครก ส้มตำอย่างงี้ครับ ถ้วยจานบริการนะครับให้กับคณะครับ ครับ ระหว่างที่คณะมาถึงท่าแพก็ ก็นำอาหารมาประกอบอาหารไปด้วยนะครับ ก็แพก็จะไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ระหว่างครึ่งทางหลังจากที่รับประทานอาหารเสร็จแล้วก็จะพาคณะไปนมัสการพระแม่เทพนิมิตรครับ อยู่หลังถ้ำใหญ่ครับ หลังจากที่นมัสการพระแม่เทพนิมิตรก็จะพาคณะไปเล่นน้ำครับ ท้ายเขื่อนจะเป็นน้ำตื้นครับ จะเป็นร่อง ร่องน้ำตื้นๆเล่นได้ครับ ลูกหลานก็เล่นได้ครับ เด็กๆ
ค่ะ แล้วตอนนี้มีแพให้บริการนักท่องเที่ยวนี้มากน้อยแค่ไหนคะ
ตอนนี้ทางกลุ่มบ้านโนนหินกองมี มีหกลำครับ ก็มีกลุ่มพี่น้อง เอ่อ ชาวบ้านอีก เพิ่งรวมกลุ่มกันใหม่อีกก็สามลำครับ รวมเป็นเก้าครับ
ก็ลองมาเที่ยวกันดูเหมือนเราในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมมาดูธรรมชาติสองฟากฝั่งนะคะที่ยังคงอุดมสมบูรณ์แล้วก็มีเสียงนกร้องมี
ครับ ครับ
ธรรมชาติให้เราได้สัมผัสยังไงก็เชิญชวนคุณผู้ชมค่ะถ้าหากสนใจมาได้ที่โนนหินกองอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
กิจกรรมการล่องแพที่นี่เปิดให้บริการแก่นักท่องเที่ยวทุกวันค่ะ โดยนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาที่นี่ สามารถเช่าแพที่ชาวบ้านโนนหินกองจัดทำไว้บริการ ราคาแพละ สองพัน บาท ซึ่งสามารถล่องไปตามลำน้ำได้นานถึง หก ชั่วโมงค่ะคุณผู้ชม โดยมีกิจกรรมระหว่างการล่องแพไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมการกระโดดน้ำที่ถือว่าได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวการจอดแพแวะชมธรรมชาติสองฟากฝั่ง ซึ่งมีต้นไม้ มีพันไม้หลากหลายชนิด ที่รวมกันเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ และจุดแวะที่สำคัญสำหรับการล่องแพก็คือการได้ไหว้พระแม่เทพนิมิตร ซึ่งชาวบ้านนับถือ และสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อของชาวบ้านที่นี่ค่ะ
กิจกรรมระหว่างการล่องแพของบ้านโนนหินกองนะคะคุณผู้ชมระหว่างเส้นทางที่เราล่องแพมา เราก็จะจอดแวะไหว้พระแม่เทพนิมิตรนะคะซึ่งถือว่าเป็นพระแม่ที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ที่นี่ถือว่าเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านที่นี่รวมทั้งนักท่องเที่ยวที่มาต้องแวะไหว้พระแม่ที่นี่ด้วยอยากให้ผู้ใหญ่เล่าให้ฟังนิดนึงอะค่ะว่าความสำคัญรวมทั้งความศักดิ์สิทธิ์ของพระแม่เทพนิมิตรที่นี่เป็นยังไงบ้างคะผู้ใหญ่คะ
ครับ ก็ขออนุญาตเรียนครับว่า สถานที่แห่งนี้ครับเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆครับที่หลายๆท่านที่คณะที่มานะครับก็มาขอพรแล้วก็ไป ติวไปสอบอย่างนี้ก็ได้นะครับก็ได้นำพวงมาลัยที่ที่ตามที่เราได้ได้ได้เห็นนะครับ ที่ระหว่างทาง สี่กิโลครับสองกิโลครับจะมาถึงที่นี่ก็จะพาพาคณะแวะนมัสการพระแม่เทพนิมิตก่อนครับแล้วค่อยค่อยไปเล่นน้ำกันในที่ครับกิจกรรมครับ
อืมค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมในช่วงล่องแพที่นักท่องเที่ยวสามารถที่จะจอดแวะ
ครับ ครับ
ไหว้พระแม่ได้นะคะอะตอนนี้ถือว่าเราล่องแพกันมาครึ่งทางแล้วนะคะ
ครับ ครึ่งทางเลยครับ
กำลังจะถึงจุดที่ถือว่าเป็นไฮไลท์จริงๆจุดที่เราจะล่องไป ที่จะถึงนี้เป็นจุด
เป็นจุดที่เล่นน้ำครับท้ายเขื่อนครับ
ที่ไหนคะผู้ใหญ่คะ ค่ะ อ๋อค่ะถ้างั้นไม่รอช้าค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปจุดที่เป็นไฮไลท์กันนั่นก็คือที่เล่นน้ำกัน
ครับ ครับผม ครับผม
ไปเล่นน้ำกันค่ะ
ครับ
ระหว่างที่ล่องแพนักท่องเที่ยวจะได้พบกับความสวยงามของธรรมชาติ ป่าไม้ ต้นไม้ ลานหินที่มีสายน้ำไหลผ่าน ที่นี่ยังคงความเป็นธรรมชาติอยู่มากค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าคนที่นี่ช่วยกันอนุรักษ์ความเป็นธรรมชาติเอาไว้ได้ เพราะว่าก่อนที่จะมีการก่อตั้งกลุ่มแพขึ้นมานั้น ทางชุมชนได้มีการประชาคมหมู่บ้าน เพื่อสร้างกิจกรรมที่เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว ในแบบเชิงนิเวศไปพร้อมๆกันด้วยค่ะคุณผู้ชม
ค่ะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อนะคะในเรื่องของกิจกรรมการล่องแพที่บ้านโนนหินกองที่นี่นะคะซึ่งวันนี้เราก็จะไปคุยกับอีกท่านหนึ่งซึ่งท่านนี้ถือว่ามีบทบาทสำคัญในเรื่องของการ มีส่วนร่วมในการก่อตั้งกลุ่มแพที่บ้านโนนหินกองนี้ขึ้นมานะคะนั่นก็คือคุณอภิญญาชมพูมาศซึ่งเป็นผู้ปกครองนิคมสร้างตนเองลำโดมน้อยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะก่อนอื่นต้องถามเลยนะคะว่า กลุ่มนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไงคะมีแรงบันดาลใจยังไงบ้างถึงได้มีการรวมกลุ่มแพนี้ขึ้นมาค่ะ
อืม กลุ่มนี้ก็เริ่มต้นจากการที่ทางนิคมสร้างตนเองลำน้อยนะคะ
ค่ะ
ได้มีโครงการหนึ่งเรียกว่าโครงการนิคมจัดการตัวเองสู่ความสุข ซึ่งโครงการนี้ก็เป็นโครงการที่รับการสนับสนุนงบประมาณมาจากสสส และก็ร่วมกับกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้รับงบประมาณมาเพื่อดำเนินการโครงการนิคมจัดการตัวเองสู่ความสุข ซึ่งโครงการนี้เราทำร่วมกันสองนิคม ก็คือนิคมสร้างตัวเองลำน้อย จังหวัดอุบล และก็นิคมสร้างตัวเองควนขนุนจังหวัดพัทลุง ก็มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันระหว่างนิคม คือนิคมสร้างตัวเองลำน้อย กับนิคมสร้างตัวเองควนขนุนจังหวัดพัทลุง ซึ่งที่นั่นก็จะมีกลุ่มล่องแพ
อืม
นะคะ ซึ่งเขาเป็นลักษณะของ เอ่อ เอ่อ เป็นล่องเป็นเรือนะคะ
อืมค่ะ
ที่ล่องตามแม่น้ำ แล้วก็มีรีสอร์ทที่รองรับเป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดพัทลุงนะคะ ผู้ใหญ่บ้านพอไป ไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้กลับมาก็บอกทันทีบอกว่า ผมมีพื้นที่ที่เป็นจุดแข็งในเขตนิคมของเราก็คือมีลำโดมน้อย
อืม ก็คือที่นี่
นะคะก็ที่นี่
ค่ะ
พอมีที่นี่ปุ๊บผู้ใหญ่ก็บอกว่าผมจะเริ่มทำ
อืม
นะคะ ก็เริ่มทำเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เริ่มมาตั้งแต่นั้นเลยนะคะ ผู้ใหญ่ก็ เอ่อ เริ่มตั้งแต่แพไม้ไผ่ และก็ไม่ได้ขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากหน่วยงานใดเลย
ค่ะ อืม
ทำโดยผู้ใหญ่เริ่มต้นกับผู้นำชุมชน เริ่มต้น อยากให้มีแพล่องที่เห็นธรรมชาติความสวยงามของลำโดมน้อยนะคะ จึงเกิดตรงนั้นเกิดขึ้น ไม่ได้คิดว่าจะเป็นธุรกิจที่ใหญ่โต และก็เป็นธุรกิจที่จะ เอ่อ หล่อเลี้ยงคนใน ในบ้านโนนหินกองซะด้วยซ้ำไปในตอนแรก เพียงแต่ว่ามีจุดมุ่งหมายดีก็คือมีของสวย อยากให้เพื่อนมาดู อยากให้เพื่อนมาเยี่ยม เป็นที่รองรับเพื่อนๆที่จะเดินทางมาเห็นลำโดมน้อยที่ยังมีความอุดมสมบูรณ์ ก็แค่นั้นเองค่ะตอนแรก
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ แล้วอย่างกิจกรรมการล่องแพน่ะค่ะ ส่วนใหญ่เราก็จะเห็นตามที่ต่างๆ ว่าเป็นกิจกรรมล่องแพนั่นนู่นนี่ไป
อืมอืม
แล้วที่นี่มีความโดดเด่น หรือว่ามีความต่างจากที่อื่นยังไง ถ้าหากจะพูดถึงล่องแพทุกคนต้องมาเลยที่โนนหินกองสิรินธรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนั้นคือจุดไหนคะ
จุดที่โดดเด่นจากที่อื่นนะ พี่ว่าตอนนี้เหมือนเรา เราเปิดที่ท่องเที่ยวใหม่ มันซิงอะ
ค่ะ
ซิงมันเคยมีความสด
อืม
ความสดก็คือสดในเรื่องของน้ำอย่างสะอาด อย่างสมบูรณ์ไม่มีมลพิษปล่อยลงมา
อืม
นะคะ และที่สองก็คือสภาพแวดล้อมที่อยู่สองฝั่งข้างทางเนี่ยมันยังเป็น เอ่อ แหล่งเรียนรู้ให้กับเด็กและเยาวชนรวมทั้งผู้ใหญ่แล้วด้วย ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ ต้นไม้ที่อยู่สองข้างทางนะคะคิดว่านี่คือจุดเด่นของบ้านโนนหินกองเลย
อืม อืม
ของกลุ่มนี้ค่ะ
ก็คือความเป็นธรรมชาตินั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะและก็ความสะอาด
อืม ค่ะ แล้วคุณผู้ชมเห็นแบบนี้แล้วอยากจะมาสัมผัสธรรมชาติแบบเราในวันนี้ เดี๋ยวสุดท้ายต้องอยากจะให้แนะนำนิดหนึ่ง
อืม
หรือว่าอยากจะส่งผ่านความเป็นธรรมชาติตรงนี้ให้กับนักท่องเที่ยวที่เขาอยากจะมาที่นี่ยังไงบ้างเชิญเลยค่ะ
อืม อืม ก็อยากจะเชิญนะคะ มาเที่ยวกลุ่มล่องแพบ้านโนนหินกอง ซึ่งขณะนี้เรามีแพจำนวนมากที่จะเพียงพอต่อการรองรับของ
ค่ะ
ของเพื่อนๆเราที่จะแวะมาเยี่ยมที่แพของบ้านโนนหินกองนะคะ อ่า ก็อยากให้มาชมธรรมชาติที่สวยงาม มาสนุกสนาน มาพักผ่อน
ค่ะ
คลายนะคะ ความเหนื่อยล้ากับการทำงานนะคะ ก็สามารถมาที่นี่ได้ เส้นทางก็ไม่ได้ไกลมากนักนะคะวิ่งจากตัวเมืองมา
ใช่ค่ะ
เอ่อ เจ็ดสิบกิโล เจ็ดสิบกิโลนั้นก็ถนนสี่เลนนะคะ ใช้เวลาแค่ประมาณสัก ห้าสิบ นาทีถึงหก ถึงชั่วโมงหนึ่งก็ถึงแล้วนะคะ
อืมค่ะ
ก็เชิญเชียว เชิญชวนมา มาเที่ยวนะคะ ที่แพบ้านโนนหินกองค่ะ พวกเรายินดีต้อนรับทุกท่านที่มาเยี่ยมเยียน และก็ฝากไว้นะคะ
ค่ะ
สำหรับท่านที่มาเยี่ยมนั้นก็อยากจะฝากในเรื่องของการช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของเราให้คงยังคงอุดความอุดมสมบูรณ์ให้เพื่อนคนอื่นได้มาเที่ยวต่ออีก นั่นก็คือการที่จะช่วยกันรักษา ธรรมชาติความสะอาดสะอ้านไม่ทิ้งขยะลงในน้ำนะคะไม่หักต้นไม้ไม่ทำลายนะคะสิ่งที่มันอยู่อยู่ในในความอุดมสมบูรณ์ของแพแห่งนี้นะคะก็เชิญชวนมาเที่ยวนะคะ
เส้นทางการล่องแพของที่นี่นั้นจะล่องทวนน้ำไปยังท้ายเขื่อนสิรินธรนะคะคุณผู้ชม ซึ่งกระแสน้ำสามารถล่องแพได้ตามความปลอดภัยค่ะ และแพหนึ่งหนึ่งนั้นสามารถจุคนได้มากถึง สามสิบ คนเลยทีเดียวค่ะ โดยเจ้าของแพมีอุปกรณ์ในการทำครัวไว้ให้บริการด้วย ซึ่งในแต่ละวันจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวที่นี่เป็นจำนวนมาก ทำให้การดูแลในเรื่องของความสะอาดและการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมชาวบ้านที่นี่ร่วมกันอนุรักษ์ความสะอาดอย่างเข้มแข็ง ทำให้ความเป็นธรรมชาติยังคงอยู่คู่กับพวกเขาและนักท่องเที่ยวด้วยค่ะ
ค่ะวันนี้ต้องบอกว่าบรรยากาศในการล่องแพนะคะคุณผู้ชมบรรยากาศเป็นใจมากๆเลยค่ะไม่แดดไม่ร้อนมากนะคะและวันนี้เราก็มีไกด์อีกท่านหนึ่งซึ่งจะมาแนะนำแหล่งท่องเที่ยวรวมทั้งจะเล่าให้เราฟังถึงความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติสายน้ำสายนี้ด้วยนั่นก็คือหัวหน้ากองโรงไฟฟ้าเขื่อนสิรินธรนั่นเองสวัสดีค่ะหัวหน้าคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะก่อนอื่นต้องเรียนถามเลยค่ะว่าในเรื่องของการ อ่าล่องแพตรงนี้เรามีการสนับสนุนส่งเสริมการท่องเที่ยวทางธรรมชาติแบบนี้ยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ในพื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็อย่างที่ท่านผู้ใหญ่ได้ได้นำเรียนไปแล้วนะครับ ก็คือเป็น ลำโดมน้อยนะครับ ซึ่งก็เป็นลำน้ำที่อยู่ ท้ายเขื่อนของเขื่อนสิรินธรนะครับ ซึ่ง การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยดูแลนะครับ พื้นที่ ตรงท้ายเขื่อนนะครับ จะมีพื้นที่ ที่เรียกว่าหัวงาน ของเขื่อนสิรินธรส่วนหนึ่งก็ประมาณ สามพัน ไร่ นะครับ พื้นที่ตรงนี้ค่อนข้างเขาเรียกว่าเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์นะครับ มีป่าไม้นะครับที่อยู่ ด้านข้างของ ลำน้ำโดมน้อยตรงนี้นะครับ ในส่วนของพื้นที่ที่ทางชุมชนได้ได้ใช้ประโยชน์ก็คือพื้นที่ที่ ที่เป็นท่า ท่าแพตรงนี้นะครับ ก็คือพื้นที่ที่ถัดจาก พื้นที่ที่เป็นของของกฟผ.นะครับส่วนหนึ่งนะครับ การล่องแพก็คือ มีการล่องแพขึ้นไปตามลำน้ำย้อนขึ้นไปไปไปด้านด้านเขื่อนนะครับ ซึ่งซึ่งก็จะเป็นเป็นเรียกว่าเป็นจุด จุดไฮไลท์ส่วนหนึ่งที่ที่ นักท่องเที่ยวก็จะได้ได้สัมผัสธรรมชาตินะครับ ก็เป็นเป็นความร่วมมือนะครับที่ที่ กฟผ.ร่วมกับชุมชนนะครับให้ชุมชนนะครับได้ได้ มีรายได้เสริมจากการท่องเที่ยวนะครับ เป็นพื้นที่ที่กฟผ.ประมาณว่าเราเราได้ได้ร่วมกันในการพัฒนาที่จะให้ชุมชนได้มีแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นของของชุมชนนะครับเพื่อการ ใช้ประโยชน์ร่วมกันนะครับ ครับ
อืมค่ะแล้วอย่างนี้เอ่อเมื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวแบบนี้แล้วก็จะมีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลมาเที่ยวอย่างงี้ค่ะในเรื่องของอ่าปริมาณขยะก็อาจจะมีตรงนี้เราเราเราเป็นห่วงเรื่องนี้ไหมคะ
ครับ ครับในส่วนของ ที่ที่ผ่านมานะครับที่ได้ได้มีการดูแลร่วมกันก็คือในเรื่องของ จำนวนแพส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของการดูแล ขยะนะครับทั้งนี้ก็เนื่องจากว่าลำน้ำตรงนี้นะครับ หลังจากที่ที่ผ่านเขื่อนลงมานะครับก็จะไหลลงสู่ลำน้ำมูลนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเท่าที่ตรวจสอบดูเรื่องของคุณภาพน้ำอะไรต่างๆก็อยู่ใน อยู่ในเกณฑ์ที่เป็นมาตรฐานนะครับก็ในส่วนของการควบคุมดูแลนะครับทางทาง ทางกฟผ.นะครับโดยโดยเขื่อนสิรินธรก็ได้มีการร่วมกับชุมชนในเรื่องของการดูแลขยะนะครับโดยโดยโดยมีการร่วมกันตรงนี้ด้วยนะครับในการที่จะควบคุมนะครับ อยากจะเรียนอีกส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่า ประโยชน์ที่ที่มีกลุ่มของ ของทางผู้ใหญ่ครีมนะครับกับทางทางทาง กลุ่มชาวบ้านนะครับตรงนี้ก็ส่วนหนึ่งที่ได้ดูแลร่วมกันก็คือเรื่องของ ป่าไม้นะครับที่เป็นเป็นอย่างที่ผมได้นำเรียนไปแล้วนะครับก็คือหัวงานเขื่อนเนี่ยจะมีความอุดมสมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้พันไม้อะไรต่างๆค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ พอเรามีเรามีแพตรงนี้ขึ้นมานะครับซึ่งเป็นของชุมชน ได้ได้ใช้ลำน้ำตรงนี้ก็ช่วยกันดูแล ในเรื่องของ อาจจะมีผู้ที่บุกรุกเข้ามาตัดไม้นะครับทางทางชุมชนก็จะได้ช่วยช่วยกันในเรื่องของการดูแลพื้นที่ตรงนี้ด้วย
ค่ะถ้าหากจะพูดถึงความแตกต่างของบรรยากาศการล่องแพที่นี่แตกต่างจากที่อื่นยังไงบ้างคะ
ครับที่นี่ก็จะเป็นเรื่องของการได้ สัมผัสธรรมชาตินะครับถ้าเราล่องแพขึ้นไป ด้านเหนือน้ำนะครับก็จะได้เห็นป่าไม้นะครับตามริมน้ำนะครับมีความอุดมสมบูรณ์นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของน้ำนะครับที่นี่จะเป็น น้ำที่ใสสะอาดนะครับเป็นน้ำที่ไหลลงมาจากเขื่อนสิรินธร นะครับจะเห็นได้ว่ามี มีปลานะครับมีปลาที่ที่อยู่ในพื้นที่ก็ค่อนข้างจะ ชุกชุมทีเดียวนะครับนั่นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ
ค่ะ บรรยากาศก็แบบดีมากเลยนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงท้ายนี้อยากให้ทางหัวหน้ากองฝากอะไรถึง นักท่องเที่ยวที่เขาอยากจะมาสัมผัสธรรมชาติแบบเราในวันนี้ รวมทั้งฝากในเรื่องของอาการอนุรักษ์ความเป็นธรรมชาติของที่นี่ไว้ด้วยค่ะ
ครับครับอย่างที่ผมได้นำเรียนไปแล้วนะครับพื้นที่ตรงนี้ก็คือเป็นพื้นที่ลำน้ำธรรมชาตินะครับที่ที่ทางกฟผ.ได้ได้ร่วมกับชุมชนนะครับเปิดโอกาสให้กับนักท่องเที่ยวเข้ามานะครับท่องเที่ยวเยี่ยมชมพื้นที่ นะครับในส่วนที่อยากจะฝากก็คือในเรื่องของขยะนะครับที่ที่ท่านได้เข้ามาแล้วก็อยากจะให้ช่วยกันดูแลนะครับช่วยกันเก็บนะครับทั้งนี้ก็เนื่องจากว่าเพื่อที่จะรักษาสภาพแวดล้อมนะครับให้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 คงอยู่นะครับเพื่อที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับในโอกาสต่อไปด้วย ครับ
ค่ะ
การท่องเที่ยวในแบบเชิงนิเวศทางธรรมชาติ ถือเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่นักท่องเที่ยวนิยมมาท่องเที่ยวพร้อมกับการพักผ่อนหย่อนใจนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าได้ชื่นชมธรรมชาติไปพร้อมๆกันด้วย ที่นี่ถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดอุบลราชธานีที่ได้รับความนิยมอยู่ในขณะนี้ค่ะคุณผู้ชม
กลุ่มแพท่องเที่ยวบ้านโนนหินกอง เชิงอนุรักษ์ ธรรมชาตินะครับ ตรงนี้ก็ก็จะอยู่ ใต้เขื่อนสิรินธรครับ ตรงนี้จะประกอบไปด้วย ธรรมชาติคือมีแหล่งน้ำตลอดปี แล้วก็จะมี ต้นไม้มีธรรมชาติเป็นเป็น ทิวเขาเนี่ยนะครับซึ่งซึ่ง ซึ่งจะไม่เหมือนที่อื่น แล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปไกลครับ ตรงนี้ จะพร้อมด้วยธรรมชาติ พร้อมด้วยวัฒนธรรมเพณี พร้อมด้วยรอยยิ้มไมตรีของ ผู้นำของชาวบ้านบ้านโนนหินกอง และก็หมู่บ้านใกล้เคียงเนี่ยกำลังได้รับความนิยม และก็เป็นที่ชื่นชมของนักท่องเที่ยวว่าว่ามาอิงธรรมชาติจริงๆ และผมเองก็มีแนวทางนโยบายที่จะส่งเสริมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ที่เป็นเชิงอนุรักษ์จริงๆ แล้วก็รักษา ธรรมชาติสิ่งแวดล้อม เรื่องของความสะอาด เรื่องของความปลอดภัย เรื่องของรอยยิ้มพิมพ์ใจที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกคนที่มาเนี่ยให้ให้ กลับไปด้วยรอยยิ้มด้วยความประทับใจ มีความสุข มาแล้วก็รู้สึกว่าได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ตลอดระยะเวลาที่ล่องแพเนี่ยนะครับ เพราะว่าบรรยากาศยังคงความเป็นธรรมชาติ และมีความสวยสดงดงามอยู่ ทุกพื้นที่ก็ว่าได้นะครับ ก็อยากเชิญชวนทุกภาคส่วนครับ มาแล้วก็ช่วยกันอนุรักษ์รักษา สิ่งแวดล้อม ช่วยกันไม่ให้ขยะมันมัน หล่นลงน้ำนะครับ การจะใช้ ต้นเขาเรียกชื่นชมธรรมชาติสิ่งแวดล้อมก็เขาไม่ไปทำลายมัน ให้เราได้ได้ชื่นชมได้ดูร่วมกันเพราะว่าเชื่อว่าน่าจะมีนักท่องเที่ยวอีก อีกหลายท่านหรือว่าจำนวนมากที่อยากมาชื่นชม ก็อยากให้คงสภาพอย่างเงี้ยให้มากที่สุดให้นานที่สุดแล้วก็ยั่งยืน ชาวบ้านโนนหินกองเองโดยท่านผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่ครีมเนี่ยพร้อมคณะแล้วก็หมู่บ้านใกล้เคียงก็มีรายได้เลี้ยงชีพ ชาวบ้านเสริมส่วนหนึ่งนะครับนอกจากจะอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแล้วก็ก็มีรายได้เสริมสามารถอยู่ได้ร่วมกับสภาพแวดล้อมที่ที่ยังคงอุดมสมบูรณ์ และเต็มไปด้วยความเป็นธรรมชาติที่สมบูรณ์แบบตลอดไปครับ
กิจกรรมการล่องแพที่บ้านโนนหินกอง เป็นกิจกรรมการท่องเที่ยวทางน้ำที่กำลังได้รับความนิยม เพราะว่าลำโดมน้อยแห่งนี้ เป็นสายน้ำที่ทอดตัวยาว สามารถล่องแพชมธรรมชาติได้อย่างสนุกสนาน และผ่อนคลายไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ และแพที่นี่ก็เปิดให้บริการทุกวันค่ะคุณผู้ชม
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับทริปนี้ที่เราพาคุณผู้ชมมาล่องแพที่บ้านโนนหินกองนะคะอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี เป็นการท่องเที่ยวแบบเชิงธรรมชาติจริงๆค่ะ เพราะว่านักท่องเที่ยวที่มานั้นก็จะได้สัมผัสกับธรรมชาติแบบจริงๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะช่วงท้ายรายการอยากให้ท่านนายอำเภอฝากอะไรถึงนักท่องเที่ยว รวมทั้งคุณผู้ชมที่กำลังชมรายการอยู่ตอนนี้เกี่ยวกับการที่จะมาล่องแพที่นี่ด้วยค่ะเชิญค่ะ
ครับสำหรับธรรมชาติที่นี่แล้วก็ ความอบอุ่นนะครับมีตลอดเวลามีทุกอนูนะครับจากที่ที่เห็นรายการที่ผ่านมาเนี่ยมีธรรมชาติหลากหลายรูปแบบที่พวกเราจะได้ได้ชื่นชมได้ ดื่มด่ำนะครับและเพื่อได้พักผ่อนหย่อนใจทุกภาคส่วนผมเชื่อว่า คงไม่ผิดหวังครับ บ้านเรายังมีที่เที่ยวอีกมากมายเมืองไทยมีที่เที่ยวอีกมากมายสิรินธรอุบลราชธานีครับยังมีแหล่งท่องเที่ยวดีๆแล้วก็พวกเราไม่ต้องเดินทางไปไกลครับมาเยี่ยมยามบ้านเรามีหลายจุดที่ที่จะดื่มด่ำกับธรรมชาติอย่างแท้จริงนะครับโดยเฉพาะจุดนี้ครับแหล่งเที่ยวเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติที่พร้อมจะต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านด้วยความอบอุ่นด้วยรอยยิ้มพิมพ์ใจ ของราษฎรของชาวบ้านของผู้นำ ด้วยวิถีธรรมชาติตลอดไปครับ
ค่ะอย่าลืมนะคะคุณผู้ชมสำหรับทริปนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าสนุกจริงๆค่ะและที่สำคัญอย่าลืมนะคะถ้าหากมีโอกาสฝากอำเภอสิรินธรไว้ด้วยและที่สำคัญการล่องแพที่ลำโดมน้อยก็ถือว่าเป็นกิจกรรมเชิงธรรมชาติจริงๆค่ะถ้าหากใครรักธรรมชาติก็มาเยือนที่นี่ได้ตลอดเวลาเลยนะคะสำหรับวันนี้รายการสะพายกล้องท่องทั่วไทยหมดเวลาแล้วนะคะพบกันใหม่ในครั้งหน้าขอลาคุณผู้ชมด้วยบรรยากาศที่ท่าแพที่ลำโดมน้อยแห่งนี้นะคะแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ